สวัสดีจ้า สวัสดีตอนเย็นๆป่ะ เดี๋ยวน้าเนี่ยกำลังไปทำงานนะ อาทิตย์นี้สองคืนจากก็คืนพุธกับพฤหัส แล้วก็ เดี๋ยววันศุกร์เนี่ยนัดหมอฟันเอาไว้อีก บอกหรือยังวะ เมื่อวันนั้นที่ว่าไปหาหมอฟันใช่ไหมน้าบอกหรือยัง ว่าเดี๋ยววันศุกร์เนี่ยต้องไปแล้วไปทำความสะอาด ให้ ทาน hygienist เนี่ยทำความสะอาดแค่ช่วงนี้ ช่วงที่มีปัญหา แล้วก็ ทำแบบฟันที่จะติดรีเทนเนอร์ใหม่ น้าไม่รู้เหมือนกันว่าน้าน่ะพูดบอกไปหรือยังเนาะความจำสั้นเหมือนปลาทองเลย <laughs> แต่ไม่ได้รักน่ารักเหมือนปลาทองนะ อ่ะ ส่วนที่สวีเดนสวีเดนเนี่ยนะ กลางเดือน เมษานะยังหนาวอยู่เลย ตอนนี้สี่องศามีแดดจ้ะ ซึ่งเดี๋ยวถามว่า จะเข้าหน้า ใบไม้ผลิเมื่อไหร่กี่โมง หนาวเหลือเกินตอนนี้ กลัวจ้ะ เดี๋ยวพวกน้าเนี่ยกำลังจะออกไปเที่ยวข้างนอกนะ โอเค <laughs> ด้วยว่าเดนิสเนี่ยเขายังแต่งตัวไม่เรียบร้อยเขาบอกเธอไม่ต้องถ่ายฉันนะ อืม เราก็ต้องเริ่มกันก่อนจากที่บ้านไง ด้วยว่าที่บ้านนะมีอยู่ขวด เอ่อ ขวดขนาดสองแก้ว นั่นแหละ แต่เดี๋ยว เอ่อ เพื่อนบ้านเนี่ย ชวนไปกินข้าวที่ในเมืองจะเป็นร้านอาหาร ร้านอาหารไทยแหละจะเรียกก็เนาะ เอ่อ คนไทยเป็นเจ้าของ เป็นร้านเล็กๆ เห็นเดนิสบอกนะร้านเนี่ยนะ ยังไม่เคยไป แต่จะเป็นอาหารไทยแบบฟิวชั่น ได้คะแนนดีอยู่นะ ได้สี่กว่าๆจากห้าคะแนนอ่ะ ก็เลยเพื่อนบ้านชวนไปก็เอองั้นก็ไปเนาะ แล้วเอ่อไปได้ด้วยว่าน้าเนี่ยหยุด แล้วทีเนี้ยก็เลยเขาอะพักอยู่ที่โรงแรม เดนนิสเลยบอกว่าเขาอะพักโรงแรม เราจะไปพักโรงแรมด้วยไหม จะได้ไม่ต้องรีบกลับบ้านหรืออะไรเงี้ย ถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่าเรามีชั่วโมงดีๆให้กันตอนเย็นๆหรืออะไรเงี้ย เดี๋ยวจะแบบคุย เดี๋ยวต้องรีบกลับบ้านแล้วรถไฟจะหมดแล้วหนาวด้วยหรืออะไรก็บอกเอองั้นเราก็พักโรงแรมในเมืองด้วยแล้วกัน แต่ว่าพักกันคนละที่จ้ะ ด้วยว่าเอ่อเดนิสเนี่ยเขาใช้คะแนนจากที่ว่า เขาเป็น สมาชิกกันเนาะ เออ นั่นแหละ ก็ใช้ใช้คะแนน อันนั้นแหละพักโรงแรมฟรีฟรี ถึงโรงแรมแล้วจ้ะ อันนี้เนี่ย <laughs> น้าเอามาจากข้างล่าง ฟรีเนาะ ชา ชาเย็น แล้วก็ขนมด้วย ส่วนอันเนี้ยได้ได้มาน้ำสองขวด แล้วก็ขนมสองห่อเนาะ ด้วยว่าเดนิสเนี่ยเขาเป็น สมาชิกเบียร์นั้นซื้อเอา อ่ะ มาชนกันดีกว่า เพราะว่าถึงแล้ว Skål ไปจ้ะเดี๋ยวเราเดินไปร้านอาหารกันเนาะ ตรงนี้ร้าน Mister French ใช่ว่าน้ามากินตอนลูกชายแต่งงานเนาะ มากินนั้นมื้อเย็นอะ ยังบอกกับเดนิสอยู่ด้วยว่าร้านอาหารอะมันจะตรงข้ามด้วยกันกับโรงแรมที่พัก ก็เลยว่าเดี๋ยวก่อนเราเข้าโรงแรมคืนนี้เนาะเรามาแวะดื่มกันสักดื่มก่อนไปอะก่อนกลับไปไปนอนอะไรอย่างงี้ เสียดายที่ วันนี้อากาศหนาวเนาะ แล้วหนาวแบบว่า สี่องศาเรื่อยประมาณนี้ แล้วก็หนาวสูงสุดที่ลบสอง ยังไงวะเนี่ย จนเดือนเมษาแล้ว ยังอากาศแย่อยู่เลยอ่ะ นี่ ร้าน à la carte cocktail bar โอ้ยเอฟเค
อ๋อได้ได้คันockså
Hette den raps eller vad?
เอ อ
มาแล้วจ้ะอาหาร
อันคิดว่าเอาปีกไก่เพิ่ม
ปีกไก่มีด้วยเหรอ
มี
ไม่มีปีกไก่
มีไก่เอ๊ะเขาเรียกไก่อะไรอะ
เอ่อ No more nugget ใช่ไหมคะ ที่เป็นทอดไก่ใช่ไหมคะ
กับข้าวมา เพิ่มจะเป็นเสือร้องไห้เนาะ
Det ser ju de.
อืม
ส้มตำปูปลาร้า
Nej, det var ditt glas.
แกงเผ็ดเป็ดย่าง อันนี้ยำ เอ้ยไม่ใช่สิ
Nej, jag,
อะไรทอดสักอย่างเนี่ย
อันนี้ไก่
jag,
อะไรเขาเรียก อะไร
jag provar lite.
ลาบ
เอามาแล้วของหวาน เป็นข้าวเหนียวมะม่วงแต่ เป็นข้าวเหนียวมะม่วงกับไอติม ประมาณแบบไอติมโบราณนะจ๊ะ
เร็วแล้ว
Ja, och så ställ ner mangon där så ska jag skicka.
อ่าเขามีเดินอะไรอ่ะ เหมือนคนจีนๆเนาะมองโก หรืออะไรใดๆ อืม
Går de ut i skogen och skjuter som ett
Ja.
โอเคเดี๋ยวสกอร์
hagelgevär.
Ja, exakt. Och så kommer man tillbaka. Ja, det där var, det var lite jobbigt nu.
อ๋อ สกอร์เหรอ
Kvar.
ความสุขเป็นของเรา
Så Jaha.
Va?
Hej. Conny.
Lycka till. Nej, jag har min här, ja.
Bottom bottom up.
Ja.
อ่ะ
Bottoms up.
Nej, vi, vi kör inte bottom up. Oj,
Nej, vi bara...
oj, den var kall. Den var jätte... Oj!
Ja, det är jättekallt så det ska vara gott.
Fan vad hårt det var. Det var som som spillde.
จ้ะเพราะนั่นน่ะป้าแอน
Oj.
bottom up จริงๆว่ะ
Den var iskall.
คอนนี่ แบเราอุ
Ja, vi, jag släpar ut henne in i publiken.
Han gör så här.
มีอีกขบวนหนึ่งด้วยอ่ะ แต่อันนี้ไม่รู้อะไรอ่ะ ไม่รู้ไม่รู้ชาติไหน ดูตรงนี้Kungsträdgården นะ ดอก körsbärsblommor กำลังจะเริ่มบานแล้ว น่าจะกลางอาทิตย์นี้คงจะบานออกดอกแล้วแหละ เพราะเป็นบาง มันจะขึ้นเป็นตะปุ่มตะปุ่มอยู่เขาเรียกว่าอะไรกำลังกำลังจะออกดอก แต่ยังไม่ผลิอ่ะจ้ะ เนี่ยเยอะเลย ไปจะไปกันต่อ จะสองทุ่มแล้วยังไม่ถึงไหนของเพื่อนเนี่ยยังไม่ได้เช็คอินเข้าโรงแรมเลยที่พักเลยอ่ะ มัวแต่แวะโน่นแวะนี่กันอยู่เนาะ เดี๋ยวไปเช็คอินเข้าของเขาก่อนแล้วเดี๋ยวว่าไปกันต่อตรงไหน ดื่มไปก็หลายดื่มแล้ว แต่ด้วยว่าข้างนอกอากาศเย็นๆนะสางแล้ว อ๋อ
ใจของเองแล้วไง
อ๋อ
ว่าไม่ เพราะเราต้องเอาลูกเราก่อน
อืม เอาแต่ก็ถูกนะ สองพันห้าน่ะแต่มันอยู่ที่ว่าเงินเดือนสมัยนั้นเท่าไหร่อีกแหละ
ของเองแค่สามเอหกพัน ห้า
อืม
ของเขาก็หมื่นกว่า ไอ้ก็ให้เกียรตินะ อืมโอเค
ไม่แฟนใหม่เขานะไม่ใช่ว่าญาติด้วยกันกับ
ไปเพราะขายเพราะ
ทางพ่อ Jaha, riktigt, riktigt champagne också.
Alltså, ja.
Grattis på din, din dag då.
Exakt.
<laughs> Efterskott.
Ja just det, grattis på födelsedagen.
Det, det är Ann som bjuder på det här. Det fanns ju på det. Jag tänkte att det finns nog inte.
ห้องเพื่อนสวยมาก เป็นห้องสวีทเลยนะ เป็นห้อง
Men det här var bland det finaste, det här måste jag säga, det är bland det finaste jag sett.
เป็นห้องสวี ท มีแบบ ห้องรับแขก
I, i, alltså i svensk hotellvärld.
ห้องนอนอยู่ข้าง ห้องนอนเนี่ยอยู่ข้าง
Det var riktigt fint.
หลัง แล้ว ห้องน้ำมีอ่างอาบน้ำไง
Om du kollar på...
Ja, där stuckaturen och det.
แม่ แต่ว่าเดี๋ยวเดินจาก
Och så en T V där, en T V där och så såg jag en T V i badrummet.
ที่โรงแรมเพื่อน เนี่ยไป โรงแรม ของน้าเนี่ยห่างกันประมาณครึ่งชั่วโมงนะ
Ja, exakt.
เดินครึ่งชั่วโมง
Jag ska bara gå på.
เขามีทีวีอยู่ปลายเตียงด้วยนะ
Jag trodde att det här var inte riktigt, men känn på det.
แล้วก็มี ที่ทำความ
Det, det är... Ja.
ติ๊กเปิดดิเปิดเพลง
ที่ทำความ ที่ทำความร้อน
Ursäkta, men jag måste bara känna hur sängen känns.
Junior Suite är riktigt
ไป
Nej, men det, det var
fin.
ไปดูห้องน้ำกัน
riktigt, det var ju...
ห้องน้ำเนี่ยเขาได้สองทางเนาะ มีจากทางห้องนอน นี่
Det är här man ska leva, höll jag på att säga.
อืม เรายืนอาบน้ำกันตรงข้างบน ก็ยืนอาบในอ่างนี่แหละ
Det är rätt billigt ändå.
Ja, med tanke på...
Helt, helt ärligt, med tanke på hur det ser ut och var det ligger i stan,
Du... Ja, centralt i
så tycker jag att det
แล้วมีกระจก
Stockholm så
är billigt
บานใหญ่อยู่ด้วย
för det här.
Är du beredd med... Oj, nu sticker han.
Jag håller, håller emot, håller emot, håller emot.
Sikta på T V.
Nej, ja, filmar du?
อ๋อ
Håller emot, håller emot.
Ja. Ja, jag gör det. Nej, jag vill att han ska svänga iväg.
Boom.
เออเอ้ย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 คนนี้ คนนี้
Det var mer än vad jag trodde.
Ja, men nu försvann ju tre och tre, de där som du fick i...
อ๋อ
Ja, nu får jag betala där borta vi skulle vara.
Mm. Jag var helt övertygad när du sa det, så jag är där borta.
Ja. Men det var ju absolut inte det. Så att...
Men det här ligger nästan där.
Ja.
Det här kommer du sova gott.
โชคดี
ฮะสกัว
Mm, det luktar ju... Det här är...
สกัวสกัวส กัว
Jag har hört att den här ska vara faktiskt riktigt fin champagne.
Det luktar gott.
กัว
มีบาร์อยู่ข้างนอก มีไฟอยู่ข้างนอก
ไหมล่ะหิวกันอีกแล้วก็เลยมากินอาหารอินเดียเนาะ
ขอบคุณค่ะ
อืม
Då börjar jag äta upp.
Ja, nej, men jag vet inte vad det är.
Hua Hin.
มี Välkommen.
อืม
Ja, tack, tack så mycket. Det är jätte, jätte,
ชาอินเดีย
Fint.
det är
จ้ะ
Vi kan öppna där också, hotell och restaurangen.
jättefint. Ja, absolut.
อ่ะ จะสี่ทุ่มแล้วสี่ทุ่มแล้วมั้งไปกลับบ้านจ้ะตรงนั้นน่ะเป็นไอ้นั่นเนาะพระราชวัง นู่นนี่นั่นไม่ใช่กลับบ้านสิกลับโรงแรม หลังจากที่กินอาหารอินเดีย รอบดึกสต็อกโฮล์มนี่สวยนะ โรงแรมแกรนด์โฮเทล อ่ะ ไปกันจ้ะ ไปดู น้ำแรงอยู่นะ ไปจ้ะ แล้วคนก็ยังเยอะอยู่นะ นี่ขนาดว่าไหลเออคนไม่ไม่ดึกมากแต่ก็ดึกแล้วนี่แหละ คนในเมืองเนี่ยวันนี้เยอะมาก เดี๋ยวเพราะแถวข้างหลังนู้นอ่ะ มันจะมีร้านอาหารนู่นนี่นั่นเยอะเนาะ ข้างหน้าก็จะมีอยู่หรอกตรงแถวแถวที่น้าพักอะก็มีเป็นร้านอาหารมีผับมีบาร์เยอะอยู่ วันนี้ค่อนข้างจะคึกคื้นเลยทีเดียว แต่ปกติแล้วน้าไม่ค่อยได้เข้ามา ในเมือง ตอน มืดๆแบบเนี้ยนานแล้วนะ ล่าสุดก็เมื่อสัก สองสามปีที่แล้วไหมอ่ะ ช่วงโควิดเลยอ่ะ ดูดิ คนผ่านอ่ะ เยอะอยู่นะ ยังบอกอยู่ว่าคนเยอะ อืม สวัสดีเช้าวันใหม่จ้ะ ไปเดี๋ยวลงไปกินอาหารเช้ากันเนาะ อาหารเช้าจะเริ่มแปดโมงถึงสิบเอ็ดโมง อืมแปดโมงเช้าถึงสิบเอ็ดโมงด้วยว่าวันนี้เป็นวันอาทิตย์เนาะ อาหารเช้าก็จะเริ่มสายหน่อย อาหารเช้าจ้า
Jag var hungrig alltså.
อืม ไปจะได้เวลากลับบ้านแล้ว แล้วเป็นยังไงวันนี้อากาศหิมะตกจ้า <laughs> เดี๋ยวเราเดินไปผ่านทางกัมลัสตอนเนาะ เอ่อที่จะไปขึ้นรถ ดูบรรยากาศ
Undrar om det var det rummet då? Om det var där uppe vi hade rummen.
อ๋อ นะอยู่ห้องข้างบน
Jag,
สุดนั่นแหละ
jag tror det.
อืม มันมีอยู่แค่หกชั้นเนาะ อากาศเป็นแบบนี้ไปเดี๋ยวต้องกลับบ้านเนาะด้วยว่าชวนเพื่อนบ้านเขาเพิ่งคลอดลูกใหม่แล้วตอนเนี้ยเขาลูกเขาเขาได้หนึ่งเดือนแล้ว ก็เลยอยากอยากเจอหลาน เออเดี๋ยวว่าจะทำก๋วยเตี๋ยวให้เขากิน ไปกันจ้ะ หิมะตก ยี่สิบเมษาแล้ว หิมะยังจะตก